กว่าอันนี้มันเป็นรถเหล็กหรืออะไรหรือแบบไหนนี่พี่
ใช่ครับใช่ อ่าอันนี้โครงสร้างอันนี้เป็นเหล็กแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ในเมื่อโฟกัสอันนี้ก็คงจะมีมาเรื่อยๆแหละรถไฟฟ้ารถกอล์ฟ ปลดประจำการเหมือนกัน
คนประจำ ให้ใครเฮ้อใครเขาจะมาซื้อ
อ๋อคือตอนแรกที่เริ่มทำนี่คือ
เริ่มทำ
ต่างมีเสียงขายให้ใครอ๋อ
คัดค้านเลยว่าจะเอามาขายให้ใครใครเขาจะซื้อ
เออ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับชั่วโมงนี้คือ
คันนี่หมดไปแล้วนี่มาใหม่เนาะ
หมดหมดไปเลยครับ
ขายดีอยู่นะ
ชุดนั้นโอ้ชุดนั้นเยอะนะที่ผมเอามาตั้งแต่ชุดที่เจอกันก่อนแล้วก่อนนะผมเอามาเยอะกว่านี้อีกนะ
ครับ อ๋อ
เพราะไทยสมิธผมเอามาตั้งชุดแรกมาสองร้อยสี่สิบคันนะ
อืม
ชุดหลังอีกร้อยกว่าคันผมเอามาเยอะนะไทยสมิธอ่ะ
อ๋อ แน่ไม่แน่คืออยู่มาสิบปีครับก็ขายรถอย่างนี้
ใช่ครับ ขายแบบนี้อย่างเดียวเลย
ก็จะมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีแหล่งที่มาเยอะอยู่
อ่าอันดับแรกเลยเริ่มขายคือนู่นเลยครับ
ครับ
ซื้อขายสิบล้อหัวลากก่อน
อ๋อ
แบบตรงนู้นเลย
อ๋อครับ
ทีนี้จะมาตันไอ้ตรงที่ว่ามันเยอะ
อืม
มันเยอะเราเปลี่ยนเลย
โอ้ดีดีดีมาก
เราต้องเปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยนให้ทำไม่ให้เหมือนเขา
งั้น อ่าในเมื่อโฟกัสอันนี้ก็คงจะมีมาเรื่อยๆแหละรถไฟฟ้ารถกอล์ฟปลดประจำการเหมือนกัน
แล้วก็ไม่เหมือนใคร คนประจำการเหมือนกันแล้วแหละ
<laughs> ก็คือปลดระวางจากทางโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าที่ที่เขาใช้กัน
ใช่ใช่ใช่ที่เขาหมดสัญญาเช่าผมก็เอามาต่อเลย
ถ้าใครจะดูรถทหารปลดประจำการก็ไปดู อี พี ก่อนนั้นนะครับสำหรับ suntolaos
นะฮะ
วันนี้เรามาดูรถปลดประจำการ
ฝาก ฝากฝากฝากเนื้อฝากตัวเลยครับรถกอล์ฟ
<laughs> พี่ไพฑูรย์ครับก็อยู่ในแวดวงนี้มาขายมาสิบปีแล้ว
ครับ ใช่ครับ
มีของดีมาเรื่อยๆอ่ะเรามาดูพูดถึง
ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกว่าวัสดุของรถดีกว่าอันนี้มันเป็นรถเหล็กหรืออะไรหรือแบบไหนนี่พี่
ใช่ครับใช่ อ่าอันนี้โครงสร้างอันนี้เป็นเหล็กนะครับทำด้วยเหล็ก
โครงสร้างเหล็กเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นพลาสติก
อันนี้เป็นพลาสติก
ยืดหยุ่นได้ยืดหยุ่นได้ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นก็เหมือนรถที่มันแบบ
ใช่ครับ
อ่าบางทีมันแข็งไปมันก็จะเปราะ
แบบแบบรถตัวนู้นเหมือนกันเหมือนกันใช้พลาสติกอันนี้ก็เป็นไฟเบอร์แข็งไฟเบอร์ไฟเบอร์ฮะหล่อด้วยไฟเบอร์
อ่าหลังคาทำจากอะไร ไฟเบอร์ อยู่ทนทานแน่นอนท่านผู้ชม
ฮะ
อยู่ยาวนานได้ถึงสิบปีกว่ายี่สิบปีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับยันลูกบวชครับ
อ่าแล้ว
ยันลูกบวชเลย
อันนี้เดิมๆใช่ไหมพี่
เดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้หมดเลยครับ
สุดยอดครับนี่คิดว่ารถคันนี้มันกี่ปีมาแล้วเนี่ย
ฮะ ปีสองสองครับ สามสี่ปีเอง
เออก็ไม่นานนะผู้ชมแล้วก็ถือว่าสภาพนี่คือเลือกมานี่คือดีพร้อมใช้งานต่อได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นพลาสติกแข็ง
อ่าเป็นโครงเหล็ก
อันนี้เป็นไฟเบอร์
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
ไฟเบอร์อันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์
อ่าเป็นไฟเบอร์นะครับวัสดุไฟเบอร์อ่า
ไฟเบอร์หล่อ ใช่ครับไฟเบอร์หล่อ
ล้อยางสิบ
ขอบแปดนิ้วครับ
แปดนิ้วอ่าขอบแปดนิ้ว
ใช่ครับ อ่าตามนี้เลยครับอาจจะเลอะหน่อยๆครับฝนตก
โอ้ใหม่ครับสวยอยู่เอี่ยมอยู่นะครับ
<laughs>
ก็เลือกของมาดีนะครับสำหรับอันนี้อ่าขอบอกเลย
อ่า อ่า กระจกข้างมีครับไฟหน้ามีครับ
อ่ากระจกข้างพร้อม
ครับ
เมื่อกี้ลืมปรับกระจก อ่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ดูคันสวยๆครับ
อ่า
ใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของรีบด่วนครับเบอร์โทรผมเนี่ยไว้ใต้ชื่อวิดีโอให้นะครับ
ครับ ใช่
นี่เลยคันนี้เหมือนกันนะพี่เนาะ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ก็ไฟเบอร์หลังคาโครงสร้างเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานแน่นอน
เหมือนกันครับ เหมือนกัน ครับ ครับ
มีอ่าช่องเก็บของตรงด้านหลัง
อันนี้ก็เป็นปีเนียมครับ
อลูมิเนียม
ปีเนียมตีนไก่ใช่ครับ
เป็นตีนไก่ครับ
ใช่ครับ
ทนแน่นอนฝนแดด
อันนี้เราเสริมขึ้นมา
ตีนไก่
อ่า
อันนี้ก็เดิมๆเนาะ
เดิมๆครับเดิม
อันนี้เหมือนคันนี้จะมีบิวเพิ่มเติมนิดหน่อยคือตรงไหนครับ
ๆใช่ครับ มีวิวเพิ่มเติมคือทำสีใหม่
ทำสีใหม่
ประกอบใหม่
อ่าแล้วโครงเหล็กตรงนี้
ใช่ครับ
พอทำมานี่แจ่มเลยนะ
ใช่ครับ
สวยนะเป็น
มา
กันชนหน้าหรือเปล่า
แบบนี้ของเขามาแบบนี้เลยครับ
บางคน
ใช่ครับสไตสไตล์เข้ามาอย่างนี้เลยครับ
ไฟใช้ได้เหมือนปกติไหมพี่
ใช้ได้ปกติครับ
โอ้เยี่ยมครับ
ใช้ได้ปกติเลยครับไฟ
อ่ะของดีครับของดีเดี๋ยวจะลองเทสขับดูนะครับ